เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวสกิลนะครับ LR เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่กัปตันกีนิวดิกองกำลังกีนิวนะครับต้องบอกว่าเป็น LR ที่ผมรู้สึกโอ้โหเฮ้ย โคตรเท่เห็นการ์ดคือสวยมากนะครับคือการ์ดเนี่ยเท่มากนะครับผมมีด้วยกัน5คนแต่มันมีไอ้แบบ ตัวเขียวๆอ่ะเพื่อนอ่ะ <laughs> มันแทบไม่เห็นเลยอ่ะเพราะว่า lead กับไอเนี่ย <laughs> lead มันบังอ่ะแต่ต้องบอกว่าเป็นการ์ดที่แบบเท่มากนะโอ้โหคือแบบดูดีแล้วก็ความสามารถนี่แบบโอ้โหแค่เห็นแค่นี้ก็หลอนแล้วความสามารถคือยาวมากแล้วก็ท่าไม้ตายอ่ะ ผมรู้สึกตกใจเว้ยเดี๋ยว <laughs> เราดูท่าไม้ตายนะแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมัน ผมไปดูมา นิดนึงแล้วแล้วรู้สึกตกใจกับท่าไม้ตายนะครับอาจจะไม่ดูแหละแต่แบบเล่าความรู้สึกเลยว่าเผลอไปดูมาก่อนแล้วไงก็เลยแบบไม่ได้อัดคลิปไปด้วยคือแบบกำลังแบบช่วงสงกรานต์ใช่ไหมแล้วแบบมันเลื่อนเจอพอดีรู้สึกเฮ้ยท่าไม้ตายแม่งเท่ว่ะเป็นตัวละครที่ท่าไม้ตายเท่มากคือมันมีท่าไม้ตายหลายคนนะมันดูดีนะชอบมากนะอาจจะไม่ได้ react ด้วยเพราะว่าโดน spoil ไปเรียบร้อยยังไงแต่จะพูดความรู้สึกเลยว่าท่าไม้ตายแม่งเฟี้ยวมาก <laughs> เป็นตัวละครที่รู้สึกท่าไม้ตาย เห็นถึงความตั้งใจกิมมิคของตัวละครคือครบเลยแล้วบอกว่าลุงบัน แม่งเป็นแฟนคลับกัปตันกองกำลังกีนิวป่ะวะแม่งทำท่าไม้ตายดูดีมากเลยนะท่าไม้ตายสวยท่าไม้ตายผมชอบมากนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพรีวิวสกิลกันว่าตัวละครตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับผมก็ระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็ผมเพิ่งกลับมาจากช่วงสงกรานต์เนาะก็กาชามมาแล้วเดี๋ยวเปิดหรือข้ามกัปตันกีนิวทีเดี๋ยวไปเป็นคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ขอมาพูดถึงความสามารถก่อนแล้วก็ผมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับความสามารถของกัปตันกีนิวมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมก็ เป็นตัวละครระดับ UR นะครับการ์ดสีม่วง โคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับมาดูนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพจ โดกังวิกินะครับได้ทำการแปลมาให้เราแล้วนะครับก็มาดูกันเลยนะครับต้องบอกว่า ลีดเอ้ยไม่ใช่ลีดเด็กแคท Special Post นี่ buff รัวๆเลยนะคือแคทนี้กะเอาสุดเลยปะ <laughs> ผมไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าแคทเนี้ยลุงบันกะเอาสุดเลยป่ะเพราะว่า ล่าสุดอ่ะมันมีท็อปโปก็เก่งแล้วนะท็อปโปนี่คือระดับแนวหน้าของเกมเลยนะ โคตรตึงท็อปโปเก่งกว่าเบจิต้าอีกเอางี้ดีกว่านะแล้วแบบมีตัวนี้มาอีกนะโอ้โหพระเจ้า <laughs> โอเคมาดูกันเนี่ยผมทำอะไรได้ครับ กองกำลังกินิวหรือ Special Post นะครับคีบวก4 Attack and Defense บวก150ทุกอย่าง คือต้องบอกประมาทแคท Special Post ไม่ได้แล้วนะตัวเก่งๆเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะผมรู้สึกว่าแคทนี้เริ่มอันตรายขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วกัปตันกีนิวมาแบบนี้อีกบอกเลยว่า buff รัวๆถ้าไม่ตายนะฮะผมก็จะทำการเพิ่มพลังป้องกัน1 turn พร้อมทั้งมีโอกาสอย่างสูงนะครับ 50% ที่จะ เพิ่มพลังโจมตี 50% 1 turn นะครับแล้วก็จะโอ้ stun ใช้คำว่า stun เลยนะ stun คู่ต่อสู้นะครับโอ้โหตึงจัดผมใช้คำว่าตึงจัดแน่โอ้โหคือโหด ผมใช้ได้ใช้คำว่าโหดเลยเนี่ยค่อนข้างดีใช้คำนี้เลยนะครับ12ถึง14 คีนะแล้วก็15ถึง17 คีอ่ะจะเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีอันนี้คือเพิ่มเลยนะครับ 50% และมีโอกาสอย่างสูงที่จะ เพิ่มพลังป้องกัน 50% นะครับผมก็ถ้าจำไม่ผิดนะผมจำไม่ได้แล้วมัน random หรือเปล่า12ถึง14 คีเนี่ยมัน random เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นท่าไม้ตายหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะแต่น่าจะใช่นะ แล้วก็ถ้าไม่ตาย Ultra Super Attack นะครับ18 คีนะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับผม 100% 1 turn พร้อมทั้งทำ damage Mega Colossal โอเคอันนี้ปกตินะครับแล้วก็และจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันของเพื่อนๆในทีมนะครับ 30% 1 turn ไม่รวมตัวเองโอ้โห คือแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันโคตรโคตรตึงแล้วอะในมุมมองผมนะแค่รู้สึกว่าแค่นี้มันก็โคตรโหดอะคือความสามารถมัน เขาเรียกว่าอะไรความสามารถมันขี้โกงอะถ้าไม่ตายมึงดูแบบ ดูดีอะคือแบบถ้าไม่ตายดูแบบ จะใช้คำว่าอะไรวะดูหลากหลายดีอะดูมันดูไม่แบบไม่ง้องแง้งอะดูดิมันเพิ่มแบบ <laughs> ถ้าไม่ตายมันเหมือน random ให้เรานะผมชอบนะไม่รู้ว่าใช่ random ป่ะแต่ผมว่าใช่นะเพราะว่า มันโจมตีมา5คนนะ random แหละนะครับผมมาดู passive skill ครับว่าเป็นไงว่าสมัยนี้ passive เป็นอย่างไรมาดูครับ แอนิเมชันเปิดใช้งานนะครับใช้ได้ครั้งเดียวที่บวก3 Attack and Defense บวก 150% และจะทำการโจมตีและจะเป็นท่าไม่ตายอย่างแน่นอนด้วยนะครับโอ้โห เถื่อนเกิน นะครับผม แต่มีเงื่อนไขนะครับเมื่อตัวละคร และไม่ใช่เมื่อตัวละครและตัวละคร ของเพื่อนนะครับทุกคนเลย Attack Defense บวก 25% นะครับ3 turn เมื่อมีตัวละคร Special Post อยู่ในทีม 5โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกผมอ่านหมายเลข5ข้ามก็คือจะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 50% นะครับพร้อมทั้งทำการโจมตีซ้ำแล้วก็เป็น Super Attack แล้วก็จะซับเพื่อนด้วยทั้ง Attack and Defense เนี่ย 25% 3 turn เมื่อมีตัวละครแพท Special Post 5 คนนะครับอยู่ในทีมแต่แรก เหมือนจะดีแล้วนะแต่5คนเลยใช้คำว่า5คนเลยนะก็ ถามว่าใช้ยากไหมก็ ใช้ยากนะ <laughs> ต้องบอกว่าใช้ยากนะครับใช้ยากเหมือนกันนะก็คือต้องเป็น Special Post หมดเลยอ่ะกัปตันกินิวถึงจะทรงอานุภาคอ่ะผมใช้คำนี้ถึงจะทรงพลังนะครับผมแล้วก็แต่เป็นความสามารถที่ดีนะคือมันซับเพื่อนด้วยแล้วก็ ตีเบิ้ลแถม stack บวกตั้ง150เนี่ย3 turn ถือว่าผมว่าโหดนะครับไม่เป็นไรครับมาดู เริ่มการต่อสู้นะครับตัวละครตัวนี้นะครับจากคีบวก2 Attack and Defense บวก 150% นะครับ บวกกับถ้าเกิดเป็น Special Post บวก 300% เลยนะโคตรแรงเลย Guard all attack ครับมาแล้วครับหนึ่งความสามารถสุดขี้โกงนะครับ และทำการโอ้โหโจมตีเข้าทะลุทุกสี เมื่อตัวละครของเพื่อนที่อยู่ ใน cat Special Post ทำการโจมตี เขาเรียกว่าอะไร มีการ์ดมีโจมตีเข้าทะลุทุกสีนะครับ เมื่อในตัวที่ตัวละครตัวนี้โจมตีอ่ะมี cat Special Post อยู่ โอ้โห คือไม่ออกแบบมาคือแบบเหมือนบังคับแล้วนะว่าต้องเล่นกับ cat Special Post เท่านั้นน่ะ ไม่งั้นมันไม่ค่อยทรงอานุภาพผมใช้คำนี้นะ คือคุณต้องเล่นกับ cat Special Post เป็นหลักเลยนะครับ มันจะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยเขาเรียกว่าปลดปล่อยความสามารถออกมาได้แบบเทพเจ้าเลย ผมใช้คำนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ Special Post สำคัญแหละเนาะก็ค่อนข้าง fix ทีมากๆก็แหละตอนนี้ แต่มันไม่ได้บอกนะว่า มันแค่บอกว่าในการโจมตีนั่นไงเพื่อนเข้าใจปะ Special Post แค่ในการโจมตีนั้นอ่ะเออมันก็โอเคอยู่นะ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ 7% ลด 7%สูงสุดโอ้โห 35%ก่อนที่จะเริ่มทำการโจมตี และจะมีโอกาสติด critical 7% max สูงสุด 35%เมื่อทำการโจมตีตามจำนวนตัวละคร Special Post ในทีมของตัวเอง คือมีลด damage ด้วยครับตัวละครตัวนี้ แต่มันเขียนว่า before ไงมันก่อนอะก่อนโจมตีครับ ก็หมายความว่าถ้าหลังโจมตีเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะเจ็บได้ เพราะฉะนั้นอะตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างเทพเจ้ามากเลยสำหรับตัวนี้คือตำแหน่งช่องแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวละครแท้งมากๆเลยล่ะ เพราะว่าก่อนโดนโจมตีอ่ะคุณสามารถแบบ รับ damage ได้ดี เพราะว่า ตัวละครตัวนี้ยังไงก็บังคับให้ไปเล่นกับกองกำลังกินิวหรือว่า Special Post อยู่แล้วนะครับ เพราะดูจากตัวเนี่ยคือคุณต้องเล่นกับ Special Post อย่างเดียว ไม่นั้นคุณจะเสียการ์ดเสียโจมตีเข้าทุกสี แถมลด damage เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็น Special Post หมดอ่ะมันต้อง10 35%นะเพื่อนมันเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ไม่ควรเอาไปเล่นกับ cat อื่นเลย แถมมีโอกาสติดคริถึง 35%อีก โอ้โห นะครับเพราะว่าสามารถดูดีมากนะครับSpecial Post ที่เป็นเพื่อนนะครับ Attack and Defense บวก 25%นะครับ ยกเว้นตัวเองนาน 2 turn นะครับผม แล้วก็มีเปลี่ยนลูกแก้วอีกนะโอ้โห เอาเรื่องว่ะ ก็คือSpecial Post buff เพื่อนแล้วนะครับ เมื่อตัวละครเก็บ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ตัวละครนี้นะครับจะทำการ เก็บลูกแก้วสีม่วงหรือสีรุ้งนะครับผมก็จะทำการ buff ทีมไปด้วยเลยนะครับผมโอเคนะไม่ได้เปลี่ยนนะขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็จะทำการบวกพลังโจมตีและพลังป้องกัน 50% นะครับผมเมื่อเก็บลูกแก้วโอ้โหเฮ้ย คือเก็บลูกแก้วอะไรก็ได้นะครับยกเว้นสีม่วงนะครับก็บวกพลังโจมตีและพลังป้องกันไปเลย 50% What <laughs> คือมัน เว้ย คือมันเล่นแปลกๆดีนะ คือผมอ่านอ่ะ ผมรู้สึกงงๆกับตัวละครมันนะ คือถ้าเกิดคุณจะ sup เพื่อนอ่ะ คุณก็เก็บสีม่วงหรือสีรุ้ง แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากจะ sup เพื่อนอ่ะ คุณกะเอาตัวเนี้ยแบบ โหดๆไปเลย คุณก็ไปเก็บลูกแก้วสีอื่น ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ แปลกประหลาดดีนะครับ แถม เราไม่อยากเก็บสีม่วงใช่ไหม แต่ในจังหวะนั้นอ่ะ มันมีลูกแก้วสีรุ้งอ่ะ อยู่ใช่ไหม มันก็สามารถที่จะกินลูกแก้วสีรุ้ง แล้วก็กินลูกแก้วสีอื่นทำให้เพื่อนก็ได้พลังโจมตีและพลังป้องกัน 25% แต่ตัวเองก็ยังคงได้ในส่วนของพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 50% ด้วย เพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้แบบกวนมากๆเลยนะครับ คือมันเป็นทุกอย่างให้ทีมจริงๆครับ ทั้ง sup เพื่อน ทั้ง tank ทั้ง damage คือเป็นได้หมดเลยและสีม่วงด้วยนะ คือมีความสามารถในการหลบ แถมตัวละครตัวนี้ครับ มีความสามารถในการตีติด cri มีโอกาสในการตีเบิ้ลด้วยเมื่อคุณจัดทีม Special Post ไป ซึ่งยังไงอ่ะ ตัวละครตัวนี้ครับ มันบังคับให้เราจะต้องจัด Special Post อยู่แล้วหลังจากที่อ่านมานะครับ เพราะว่าทุกอย่างครับ มันเล่นกับ Special Post หมดเลย การ All Attack ตีเข้าทะลุทุกสี ลด damage ที่ได้รับลงนะครับ ทุกอย่างครับ มันบังคับให้ต้องไปกับ Special Post ถ้าคุณไม่ไปกับ Special Post นะผมบอกเลยได้คำเดียวว่าล่มจมแน่ๆ <laughs> ผมบอกเลยนะ ผมใช้คำนี้เลยว่าคุณล่มจมแบบย่อยยับแน่นอน เพราะฉะนั้น ไม่ควรไปเล่นนอก cat นี้ ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะเล่นนะควรจะต้องไป เล่น cat นี้เท่านั้น ใช้คำว่าเท่านั้นเลย เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ออกแบบมาให้ เล่นกับ Special Post เท่านั้นนะครับผมมาดู Active Skill ก่อนนะครับ Attack and Defense บวก 25% ในการต่อสู้ตัวละครของเพื่อนๆนะครับ จะได้พลังโจมตีและพลังป้องกัน 15% นะครับผมยกเว้นตัวเอง มึงจะ sup เพื่อนไปไหน <laughs> คือตัวเองก็บวกเสร็จก็ sup เพื่อนอีก โอ้โห ตึงๆอ่ะ มันโคตรตึงตัวเนี้ยโคตร sup เพื่อน จะใช้งาน ในส่วนของ Active Skill ได้นะครับผมเมื่อกองกำลังกีนิวเริ่มใช้ได้ใน turn ที่ 3 หรือมี cat Special Post มันจะเริ่มเมื่อ 5 turn ขึ้นไปนะครับ ก็ มันค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายอยู่นะครับ ถ้าเป็นกัปตันกองกำลังกัปตันกีนิวนะเพราะว่ามันก็มีตัวอยู่แค่นั้นแหละ 5 ตัวนั้นอ่ะ แต่มันก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทิ้งในส่วนของ Cat Special Post ไปนะครับถ้าเกิดบางครั้งเราอาจจะจัดตัวมาแล้ว ทีมกัปตันกีนิวมันไม่ได้โหดไง เรายังพลิกแพลงไปเล่นในส่วน Special Post ได้นะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลานะ 5 turn แต่ผมว่า Active Skill ไม่ใช่ทีเด็ดของตัวนี้ครับ ตัวนี้คือทีเด็ดอยู่ที่ Passive คือดูดีมาก Passive นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ เอาเป็นว่า ถามว่าเก่งไหมสุดท้ายแล้ว จากที่อ่านความสามารถที่สุดจะแบบ ความสามารถมันดูแบบ เหมือนมันจะดูดีนะเหมือนมันจะดูดีนะแต่ถ้าเราวิเคราะห์ดีๆแล้วอ่ะมันเกิดมาเพื่อ Special Post มากไปหน่อยวะในมุมมองผมนะ คือถ้าไม่เล่นกับ Special Post เลยอ่ะ ถามว่า drop ไปเยอะไหมจริงๆก็ drop ไปเยอะนะครับเพราะว่า หนึ่งสิ่งเลยที่ drop ไปสมมติคุณไม่ได้ไปเล่นในแคส Special Post 5ตัวใช่ไหมหนึ่งสิ่งเลยคุณจะขาด150ไปแล้ว150ก้อนแรกที่คุณจะได้เลยเนี่ยคุณจะไม่ได้แล้วแล้วก็ความสามารถในการตีเบิ้ลคุณก็ไม่ได้แล้ว3 turn แรกนี่คุณหายไปเลยนะ แล้วก็ในส่วนของการ์ดกับตีเข้าทุกๆสีอ่ะมันยังพอแบบแก้พลิกแพลงได้ขอแค่ใน turn ที่โจมตีนั้นอ่ะเป็น Special Post อาจจะ Special Post จัดมาในทีมคุณสัก3คนอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังพอเป็นใน way นั้นได้นะครับผมเนาะแต่ ถ้าเกิดคุณเป็น Special Post หมดอ่ะมันก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยเพราะว่าเป็นได้ทั้ง tank ทั้ง damage ทั้ง sup คือมันดีมากเพราะฉะนั้น ให้เป็นทีมเฉพาะทางมากๆเลยแล้วกันสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเนาะผมมองว่า มันเก่งนะเก่งแหละแต่เฉพาะทางไปนิดนึง แต่ไอ้คำว่าเฉพาะทางของมันเนี่ย มันเป็นเฉพาะทางที่โหดอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันเป็นเฉพาะทางที่โหดมากๆเลยไม่ได้ขี้เหร่ถ้าคุณจัดทีมทุกอย่างเป็นองค์ประกอบให้กับเขาไปได้เขาจะโชว์พลังได้แบบสุดมากๆเลยเพราะฉะนั้น พยายามจัด Special Post อะไปให้ได้มากที่สุด นะครับผมใช้คำนี้เลยจัดไปให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยก็มีใครแล้วล่ะมีกัปตันกีนิวเนี้ย1ตัวนะครับมีท็อปโปสีเหลืองท็อปโปสีม่วง มีใครวะ อ๋อมีแกมมาไงมีแกมมาอีกก็ทำเป็นเล่นไปนะเว้ยทีมแม่งเอาโหดนะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดมีแกมมานะ แกมมาที่อยู่ Special Post นะทำเป็นเล่นไปนะครับ Special Post เก่งนะเว้ย <laughs> ได้ตัวนี้มาอีกนะครับก็เถื่อนโกเทงคูดด้วยปะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เอาเรื่องนะเป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับมันซับ Special Post หนักมากเลยนะครับโอเคเอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้โหด ถ้าไปอยู่ใน cat ของเขาเองก็จะยิ่งโหดมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิวสกิล LR กองกำลังกินิวนะครับเพื่อนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับสำหรับตัวละครตัวนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเหมือนเดิมใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม